สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดแม่พระองค์อุปถัมภ์พนมนะครับ มาแวะ ฝากคำภาวนาให้ให้ชีรับท่านสวดภาวนาให้นะครับ มาเยี่ยมอาราม กาลิสกาปูชิน กลับมาในรอบ ยี่สิบ ปี เมื่อก่อนตรงนี้ยังไม่มีนะครับ นี่ทำใหม่ ชมบริเวณนะฮะ นี่คือ อารามชีรับกาลิชกาปูชิน วันนี้ได้มาเยี่ยม ได้มาเยี่ยมซิสเตอร์ กลับมาในรอบ ยี่สิบ ปี ตรงนี้คือวัดแม่พระองค์อุปถัมภ์พนมนะครับ ครับ นี่ครับ แม่พระองค์อุปถัมภ์พนมนะครับ วัดจะไม่ได้เปิด แต่ผมได้เข้าไปสวดภาวนาในวัดน้อยของ ซิสเตอร์ด้วยนะครับ รู้สึกเป็นสุขใจอย่างยิ่ง บรรยากาศ แม่พระองค์อุปถัมภ์พนม